ว่างเลย
น้องจ๋าอายุ13ค่ะ
ไปครับ
เอาอะไรให้พี่ชายกินคะจ๋า
อันนี้อร่อยนะคะ
ทำไมคึกเหรอคะ
นี่ไม่เหมือนเมื่อวาน เพราะข้าวเหนียวดิปปิ้ง
กินเยอะมาก
ถ้าผมอ้วนไม่ต้องโทษใครนะฮะ ต้องคนเนี้ย โห
อร่อยใช่ป่ะ
แม่ต้องชอบแน่เลยอะแม่แมวอะ
เนอะ ใช่ไหมอร่อยมาก
แม่ชอบกินข้าวโพดมาก
เบื่อคนมีความรัก
คุณไม่รู้อะไรหรอก อร่อยมาก คือปกติของบ้านเราใช่ป่ะของบ้านเราก็อร่อยก็จะหวานเนี่ย <coughs> คือเวลาเรา แทะเนี่ยมันก็ต้องใช้ฟันแบบขูดเยอะไงอันเนี้ยพอฟันยังลงไม่ถึงเลยนะ มันหลุดออกมาแล้วอะ คือแบบ บ่มอะ
มองด้วยตาเปล่าไม่สวยก็ถ่ายมาแล้วสวยมาก จะเป็นใบไม้เหลืองทองในรูปนี้ อันนี้ก็ตรงนี้นะที่เป็นไฮไลท์
กินข้าวโพดยังหล่อ
ไปยืนไอ้หลังพิงต้นไม้ก็จะพันขาแบบนี้
บล็อกเกอร์ของกิน
เป็นรูปปั้นพระเอกนางเอก เราไปตรงรูปปั้นกันก่อนนะคะเราไปสร้างมันมาเป็นหลักคุณค่ะ
ไปรูปปั้น ร้านน้ำมันนี่สวยมากเลยอะ
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวจัด
ตรงนี้ในละครจำได้เอ้ยในหนัง
ใช่ จ๋าฝากถึงนะ นี่ถือทุกอย่างเลยนะน้องผมน่ารักมากไม่เคยบ่นสักคำเลย ดูหน้ามันดิ
ไม่
<laughs>
น้องจ๋าเมาพี่กันให้ฟังหน่อย ไม่
นี่จ๋าสวยมากเลยอันเนี้ย ถ้าไม่มีจ๋านะ
อือหือ
ไม่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ทำหน้ามันดีๆดิ สุดยอดเลยอ่ะ เอาโทรศัพท์ลงหน่อย มองกล้อง ทำหน้าให้เหมือนผู้หญิงหน่อยหนึ่ง
เออ
ปากแตกอะ อะไรวะ
เปล่าเปล่าเอามาสิ สงสารจ๋าหนูก็สงสารตัวเองเหมือนกัน
จ๋าแรงมาละ ถ่ายรูปอยู่ไงไม่มีมือไง
เฮ้ย เสื้อตัวใหญ่หรือคนใส่อ้วน ตอบค่ะ
อยากให้คำตอบเป็นไงก็ตอบเองแล้วกัน
ดีนะไม่มีใครรู้จักเรา
ใช่ทำอะไรก็ได้ครับที่นี่ ไม่ต้องกลัวอะไรครับ <coughs> เราดูหน้าก่อนว่าคนไทยไม่มีก็ แล้วก็แบบ อ้าว yeah
โอ้
แต่เหมือนจะเจอคนไทย
เออพี่
ใช่ปะ
ทำตัวดีทำตัวดี
ขึ้นมาได้เนี่ย
ฮะ
นี่เขาให้ขึ้นได้ปะ
ฮะ
นี่เขาให้ขึ้นได้ปะ
ขึ้นได้ไหม ตอนนี้ถืออยู่สองอย่างค่ะข้าวโพดพี่กันกับกล้องเนี่ยแหละค่ะ โทษโทษโทษ ช็อตนี้กิดช็อตนี้เด็ดนะคะแคปไว้ด้วยค่ะ แคปไว้ด้วยนะคะแคปไว้ด้วย
คิดถึง
แฟน
ใช่
ๆปากแตกหมดแล้วพี่
โคตรโคตรสวย
โห
ว้า ดึงมาขนาดนี้ยังเข้าเป๊ะอย่างนี้เลย
คนเต็มหมดเลย
ช่วยไม่ได้ รอนิดนึง
ฟ้านี้
เขาไปสร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อยแล้ว
เจอแล้วครับผม สิ่งที่เรารอคอยมาตลอด 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
แม่แป๊บนึง
ป่าเบของเราป่าเบคะเรียนเชิญค่ะ ป่าเบคะเชิญค่ะ
อะไร เรียกฝาเต็ดเหรอ
เชิญค่ะ
ให้ผมเข้าไปก่อน ย่ำที่ไหน
ครับ
อันนี้นะคะ เป็นรูปปั้นนะคะพระเอกนางเอก
อีกฝั่งหนึ่งค่ะ
เยอะเลยอ่ะ
เรื่อง
อ๋อเอาท่าเดียวกับเขาใช่ไหมท่าเดียวกับเขา
คุณเชยหยงสอง อืม
ป้าเงาบังหน้าปะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง นี่ครับ ซื้อ หันหน้าเข้าหากัน ไม่ได้มาอีกแล้วนะ
แม่จู
ไม่เป็นไรรูปนี้สวย
เอาใครมา
ต้องแต่เอาไม้เสียบให้พี่แกถือเองเลย
เดี๋ยวป้าจัดให้
ป้าก่อนเลย ป้า ให้ผมด้วย
สงสารพี่สงสารมากอ่ะพวกหนูก็
เอากล้องนี้เหรอ
สงสารตัวเองแล้วอะค่ะตอนนี้ ดูดูดู
นะ
แฟนๆนะคะแคปช็อตนี้ไว้เลยค่ะ
ตอนแรกอยู่ฝั่งผู้หญิงนางไม่เอา
เดี๋ยวนะแป๊บนึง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  moment หนึ่งสอง
พี่เบย์พี่เบย์
โอเค
ให้เป็นกอขอคอเขา
อะไร
เดี๋ยวเนาะ
พูดดังมากเลยเมื่อกี้นะแม่
ใครไป อ้าว
เอาเข้าไป
ไม่ทันละเจอราชวงศ์ชิงเข้าไปแล้วค่ะ เราเป็นราชวงศ์หยวนค่ะหยวนตลอด
เรียบร้อย เบอร์ 100%
แน่นอน ช่วงนี้อากาศหนาวมือมันสั่นอะ
นางเขินนางเขิน เรายืนกดดันนางมากไปปะเนี่ย
เขาอะ
เข้าลูกแม่กับป้าเข้า
รู้สึกแย่มากเลยวะ
จ่ายอะไรปะเอาที่ไหน
แล้วใส่แล้วเหรอ
ยังไม่ได้ถ่ายค่ะ
อ๋อก็นะ
อะไรกินไง
กินไปฮะกินกระจ๋าไป ใครถือวะเนี่ย
นะไปก่อน
อะไรเฮ้ยก่อนให้พี่เจนหายก่อน
ไม่ต้องไปถ่ายคู่กันดิ มันก็จะสวยกว่า
บ๊ายบาย
ยาย ถือหน่อย ผมถ่ายให้น้อง
เฮ้ย
เอากล้องหน้าก็ได้จะได้ มาผมได้
เอาใหม่นะหนึ่งสอง
ถูกไหม
เดินมานิดเดียวนี้ ขอบ้างนี้นะ
ไม่บอก
จะไม่เสียบให้
ขอบ้าง
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เก็บ เดี๋ยวป้าถือให้ เออ
เยอะเลย
ถ่ายรูปด้วย
จริงจ๋ามาจ๋าไปเร็ว
จะเข้าไป
จ๋าไป คนเยอะจริงดิมึงจริงนี่หรอ
ให้เขาก่อนให้ก่อนนะ ให้ก่อนให้จบๆเลยเดี๋ยวเราได้ ยืด first โอเค
โอ๊ย เท้า
เดี๋ยวเราได้จบๆเพราะว่า
เนี่ยเรารอถ่ายอยู่นะคะ ระหว่างรอถ่ายก็ดูพี่กันทานข้าวโพดไปก่อน
ป้าผมถ่ายผมเลย50
ได้
ผมไม่มั่นใจกล้องผมอะ กับมือป้าเนี่ย
แน่นอน ไป ใครไป
ไปเด็กๆจ๋าไป
จ๋าเร็ว เร็วเร็วพี่จีนพี่จีนพี่จ๋าเร็ว จ๋าก่อน
มีคนถามว่าทำไมหูแดงจ๊ะ พี่กัน มีคนถามว่าทำไมหูแดง หนาว
หน่อยครับ เฮ้ยน่ารัก ให้ดูน้องจ๋าหน่อย โอ้ยดีอ่ะป้ากล้องป้ามันเข้าชอบดีอ่ะ
เหมือนแบบตัวร้าย
เนี่ยหน้าเนี้ย
<laughs> ทำหน้าเป็นตัวร้ายเลย
ถือ
สวย
จ๋าแม่งได้
ใส่
อาจารย์ก็ถือ
นะ
แล้วก็ถือข้าวโพดนะ
หนึ่งสอง
พี่เรียนแบบอ่ะ แคปไว้ด้วยนะคะช็อตนี้ มันเป็นกอขอคอเขา
ชั่วเลย
อ่ะตาป้า
เอาละเอาละ
พี่เธอเกลียดมาก
นภัทรไม่เอา
เดี๋ยวเนี่ยไม่ช่วยกดเลย
พี่ได้อาบน้ำปะ อาบน้ำปะ
พี่จีนซ่อมอีกลูก
หลายคนถามหลาย
ใคร
เมื่อกี้ยังไม่เข้า
คนถาม
อาบทุกวัน
ไม่อะไรพี่จีนถ่ายก่อน
อาบทุกวันค่ะพี่กันอาบน้ำทุกวัน
อาบบางส่วน
โอเค พี่จีนซ่อมหน่อยลูกซ่อมอีกลูก
ผมโอเคฮะ
โอเคแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์
ทำไมมันเปียกอะไม่เข้าใจ
95นี่100 หนึ่งเดี๋ยวนะ
ไปหันมาไป
หนึ่งสอง โอเค
หนูก็ต้องเดินตามไปด้วยนะคะ
ติดฟันเลยอ่ะ เนี่ยอะไรเนี่ย
ทีมุมนี้ 1 2 3 45 องศามองบนฮะนั่นแหละสวย1 2 3 1 2 3
โอ้ยแม่สวยมากขอรูปหนึ่ง โอ้โหแม่อันนี้ดีจริงๆ1 2 3ปลาฉลาม ขอทีครับขอทีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสาม
พี่กินถ่ายป่ะให้พี่กันถ่าย
เดี๋ยวรอป้าก่อน ป้า
อะไร
นางแบบรอ
หนึ่งสอง สวยว่ะ
เอออันนี้สวยจริง หนึ่งสอง
กันเอาด้วย
หนึ่ง
ลองไงหลังนะ
ไป
พระเอกมาแล้วนางเอกค่ะนางเอก
สวัสดีค่ะพี่น้อง
หนึ่งสอง เดี๋ยวแม่เอากับขวานนิดนึง เฮ้ย
สาวสองคนเตรียม
ไม่ตรงกลางไม่ตรงกลาง เยอะเลย หนึ่งสอง นั่นมันบัง
ครอบครัวค่ะ
อยู่ตรงกลางไปไป อันนี้ฝากนะ หนึ่งสอง คนเดินทำไมอ่ะ หนึ่ง สอง สวยมากนะครับ
ขอกล้องนี้ค่ะ แบบร่าเริงสดใสครอบครัวมาค่ะ
รอป้าก่อน
มองกล้องค่ะ หนึ่งสอง
เป็นไงคะ
สวยมากครับรูปสวยมาก
ยกเธอ สองสาวสองสาวลูกนั่นแหละ หนึ่งสองสาม น่ารักค่ะ
ป้าขอบ้าง เอาอันเนี้ยอันแดงๆเนี่ยดูแดงๆได้ปะได้
มาเดี๋ยวถือให้
ป้าถ่ายแล้ว เมื่อกี้พี่กันถ่ายให้นะ
หนึ่งสอง
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนะ
สงสารเนาะ
อีกช็อตนึง โอเค
กิ่งไม้บางเงาพาดหน้าน่าจะดำต้องออกมาตรงแดดตรงนี้ค่ะ ออกมาอีกนิดนึง
เข้าแล้วเข้าแล้วเดี๋ยวนะ
มีตัวประกอบหนึ่งคนนะคะ
โอเคหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
จะเป็นช่างภาพเหรอ ตรงนี้
ใกล้ๆเลยใกล้
พอป่ะ
ไกลไกลไหมครับ ไกลมากแบบประมาณเนี้ย
หนึ่งสอง
แน่นอนขอแน่นอนครับ
ฮะ
แน่นอน นี่กับสีป่ะ เฮ้ยดีอ่ะ
เอาไงเนี่ย
ได้
เอาตั้งนะแน่นอนนะ
ครับ โหยเขินเลยอ่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ก็แดงนะมันแดงที่เห็นแดงอยู่ แดงบอก
มาขอใกล้ๆเลย
ไม่ใกล้เลยเหรอ ครึ่งตัว เอาครึ่งตัว
อันนี้หาที่ทิ้งได้ปะ
หล่อมากไม่เอาแล้วเหรอ
หนึ่งสอง มันมืดเลยนะ
ไม่ไปครับ
มืดไปนิดนึง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง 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 หนึ่งสองสาม หล่อลื่น
ผมครับ
หล่อลื่นบ่
มาโคราชบ้างสิคะพี่กัน
เดี๋ยวไป
ไปครับไปไปไป ไปบ่อยนะโคราชอ่ะ
ใช้ได้ป่ะ
ได้ครับ
กินไข่มั้ง นะ
นานแล้วนะเนี่ย กี่นาทีแล้วอะ
นภัทรอันนี้มันไม่ซูมอ่ะ
ต้องตั้งค่าครับ
ด่วน ซูมพิกกิ้งด้วยนะ
โอเค
มาจิน จ๋าจ๋าจ๋า จินจ๋า งามมากเลยเลยแสง
โอเค นานแล้วเนาะ หนาวนะครับอากาศหนาวอยู่ แต่ว่าเริ่มชินละ น้ำมูกนิดหน่อย โอเคโอเคโอเค ปากแตกแล้วเจ็บปากเลย เดี๋ยวไป เดินเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวให้คุยกัน ใช่ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เรื่อยๆนะครับ สู้ๆครับ ขอให้สู้ๆในการทำงานทุกคนนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไง มาไลฟ์ใหม่ จุ๊บๆคิดถึงทุกคนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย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 